มาเด้อจ้ากินข้าว กินข้าวกับอะไรคะ กินข้าวกับหมูทอดพี่น้อง กับนมถั่วเหลือง กินอะไรง่ายๆนะคะ พี่น้อง เขาไปกินของแปลกกันดีกว่า ไม่แบบไม่กินของแปลกเลย มันคืออะไรคะ ถั่วลิสงพี่น้อง ถั่วลิสงคั่ว กินของแปลกกัน กินประหลาดอีกแล้วพี่น้อง กินแต่หมูมันเป็นยังไงกับบ่ฮู้พี่น้อง มันแซ่บ กินแต่หมูมันเป็นยังไงบ่มันแซ่บ แต่ว่า ถ้าเพิ่มอันนี้เข้าไป มันก็จะเป็นมันๆ เธอชอบกินอะไรแปลกๆนะคะ ใครผ่านมาก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ ไม่ค่อยมีเพื่อนค่ะ จะมาหาเพื่อนนะคะ love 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 love.